เป่ายิ้งฉุบนะคะกับคอไฟครพองเบอร์ดี้รับไปเลยหนึ่งล้านบาทค่ะ
ครับก็เช่นเคยนะครับถูกตามตำแหน่งก็ ห้าพัน ถูกหมดเลยหนึ่งล้านนะครับอ่ามาดูกันดีกว่าครับมาเลยเบอร์ที่หนึ่งครับกระดาษกระดาษ โอ้ยไปต่อนะครับเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่สี่กระดาษกระดาษ เอานะครับโอ้ยเบอร์ดี้ทีนวันหกคอนคอน โอ้โหเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่สองคอนคอน เบอร์ดี้ทีนวันสามกันไกลกันไกล โอ้โหสุดท้ายนะครับเบอร์ดี้ three in one สี่กันไกลกันไกล โอ้
Roman ดีฮาเป็นบาทค่ะ